ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับรายวิชากิจกรรมชมรม Canva พาตะลุยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ยินดีกับนักเรียนนะคะ ที่คะแนนเก็บผ่านแล้วนะคะ ถ้าใครที่คะแนนเก็บผ่านแล้วนะคะ เอ่อ งานชิ้นนี้ไม่ต้องทำนะคะ งานชิ้นนี้ไม่ต้องทำ คุณผ่านแล้วนะคะ ส่วนคนที่คะแนนยังไม่ถึงเนาะ ก็ทำงานชิ้นนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เป็นคะแนนเก็บนะคะ ชิ้นนี้จะมีคะแนน สิบ คะแนนนะคะ วันนี้ เอ่อ เราจะมาทำเกี่ยวกับนามบัตรกันนะคะ เวลาเข้ามาหน้าต่างแรกของ Canva บนมือถือเนาะ คุณก็เลือกไปที่สไลด์ตรงนี้นะคะ มันจะมีให้คุณเลือกเยอะมาก ถ้าเรากดเพิ่มเติมใช่ไหมคะ และเลือกมาตรง Layout ข้างล่างแอบดูเนาะ มันก็จะมี เอ่อ สำหรับงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่วันนี้นะคะ ให้คุณนะคะ มาเลือกตรงที่หมวดของ Office และธุรกิจนะคะ Office และธุรกิจ จากนั้นเลือกตรงที่บัตรประจำตัวค่ะ กดที่บัตรประจำตัว วันนี้เราจะมาทำนามบัตรกันเนาะ อ่ะ คราวนี้มันก็จะมีนามบัตรเนี่ยเยอะมากนะคะ เราสามารถเลือกดูได้แบบเยอะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อ่ะ ถ้าเราต่อไปจะต้องเป็นคนทำนามบัตรของเราเองหรือทำให้กับคนอื่นก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย อ่ะ นะคะ ก็หาที่คุณสนใจที่คุณของอาจารย์ อาจารย์ขอเลือกแบบธรรมดาง่ายๆก็แล้วกันเนาะ ไม่ต้องใส่รูปก็ได้เนาะ นามบัตรทั่วไป อ่ะ เอาเป็นสีดำอันนี้ก็แล้วกันนะคะ เราก็กด มันก็เข้ามาหน้าต่างนี้นะคะ อ่ะ เราอาจจะใส่ชื่อบริษัท สมมติชื่อ ใส่ชื่อบริษัทเข้าไปนะคะ อ่า สามารถขยายได้เหมือนเดิม ก็ปรับขนาดเข้าไปนะคะ อืม ประมาณนี้ คราวนี้มันจะมีหน้าหลังใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็สามารถเพิ่มหน้าหลังเข้าไปได้ โดยการกดสำเนา อ่า คราวนี้ เอ่อ ถ้าการทำนามบัตรใช่ไหมคะ มันก็จะมีด้านหน้าอาจจะเป็นชื่อบริษัท โลโก้บริษัทเนาะ อันนี้ของอาจารย์ อาจารย์จะให้เป็นโลโก้เลยเนาะ หรือคุณจะใส่โลโก้ที่คุณออกแบบเองก็ได้เนาะ คราวนี้ชื่อของคุณ อ่ะ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อเข้าไปนะคะ คราวนี้มันจะประกอบไปด้วยตำแหน่ง อ่ะ แล้วก็เบอร์โทร ใส่ไว้ก่อนเนาะ ขนาดฟอนต์ อ่ะ เพิ่มขนาดฟอนต์นิดนึง เพื่อจะได้เห็นชัด อืม ตำแหน่งคุณใส่ตำแหน่งอะไรก็ได้เนาะ อ่ะ ขอปรับแก้ขนาดฟอนต์หน่อย อ่า ระยะห่างระหว่างช่องไฟเนาะ อันนี้ปรับได้นะคะ ก็กดเขาขึ้นมา แต่การทำกับมือถือก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะ เราต้องใจเย็นๆกับเขานิดหนึ่งอืม เบอร์โทร อ่ะ สมมติใส่ ไม่ต้องเอาเบอร์จริงก็ได้เนาะ อืม แล้วก็ปรับขนาดเข้าไป หรือเราจะเปลี่ยนฟอนต์สไตล์ฟอนต์ก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ สมมติว่ารายละเอียดมันประมาณนี้เนาะ อุ๊ย เหมือนตำแหน่งเขียนผิดเปล่า อ่ะ ใส่ตำแหน่งนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ สมมติว่าได้แล้วนะคะ คราวนี้เมื่อเราได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าบัตรหรือหลังบัตรก็ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของเราหลังบัตรนะคะ ก็ไปที่ม้วนฟิล์มโดยการส่งออกเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เวลาส่งอาจารย์เนาะ คุณกดที่แชร์ลิงก์เหมือนเดิม แล้วก็คัดลอกลิงก์ก่อน อ่ะ เมื่อวันก่อนเนาะ มันจะขึ้นว่า เอ่อ มีหลายคนโดนว่าต้องอาจารย์ต้องขออนุญาตเข้ามานะคะ วิธีปลดล็อกนะคะ ถ้าใครเจอเนาะ คุณให้ คุณเท่านั้นที่เข้าถึงได้ไม่ได้เนาะ คุณต้องกดทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็เอาไปเพจใน Facebook ตามด้วยชื่อนามสกุลของคุณเนาะ หรือถ้าบางคนไม่มั่นใจนะคะ ไม่อยากแชร์ลิงก์ เป็นส่งเป็นรูปเลยได้ไหมได้นะคะ ก็กดดาวน์โหลด อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อโปรเนาะ มันจะขนาดมันจะเลื่อนไม่ได้ แต่ถ้าเราซื้อโปรเนี่ย เราเลื่อนความคมชัดของภาพนี้ได้นะคะ ก็กดดาวน์โหลด อ่ะ ระหว่างดาวน์โหลดก็เหมือนเดิมนะคะ ห้ามเปิดออกจากหน้านี้เนาะ อืม ห้ามเปิดออกจากหน้านี้เรียบร้อย วันนี้เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งแล้วก็เขียนชื่อนามสกุล ห้องมาให้อาจารย์ด้วยเนาะ อาจารย์จะได้ลงคะแนนให้ถูกต้อง และก็คนที่ เอ่อ ใบคะแนนของคุณขึ้นว่าผ่านแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องทำงานชิ้นนี้นะคะ ยินดีกับคุณด้วย งานถัดๆไปของคุณก็ไม่ต้องทำแล้ว เข้ามาเยี่ยมชม หรือมารับฟังข้อมูลดีๆกันได้แค่นั้นเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ